ดีคุณหมอครับ แล้วก็เพื่อนนักธุรกิจ Successmore ทุกคนครับผม
แนะนำชื่อสกุลและแหล่งที่มา
ครับผมอำนาจปั้นบุญมีครับชื่อเล่นชื่อใหม่ครับ มาจากทีมอยุธยาครับผม
แต่งงานมีครอบครัวหรือยังครับ
หน้าตาอย่างนี้ไม่น่ารอดฮะ
<laughs> ยอดเยี่ยมถือว่า ถูกเลือกไปแล้ว
ครับผม
มาทำ Successmore ได้นานหรือยังครับ
2 ปีแล้วครับผม
2 ปีนะก่อนหน้านั้นทำอะไร
ทำธุรกิจร้านขายยาอยู่ครับ
ครับขายยาอะไร
ขายยาแผนปัจจุบันที่รักษาโรคคนครับผม
ยาที่สติดีนะ
เอาดีครับดีครับ
ร้านขายยานี่ทำอยู่นานไหม
ทำอยู่ 17 ปีครับ ขยายสาขาทั้งหมด 13 สาขาครับผม
3 สาขาแทบจะปีละสาขาเลย
ครับผม
13 สาขาแล้วเป็นยังไงบ้างธุรกิจขายยา
ก็ดีอยู่ครับ
13 สาขานี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับผม
ปกติสาขาหนึ่งก็ดำรงชีวิตอยู่ได้สบายแล้ว
สบายอยู่แล้วครับผม
นี่13เลย
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง ถึงได้เข้ามารู้จักกับ Successmore
จริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายเดิมทีผมไม่ได้ชอบเพราะว่ามีเยอะครับที่ทุกคนรู้ว่าผมเป็นร้านขายยาก็มักจะเข้ามาหา
ครับ
เพราะต้องการให้เคลื่อนสินค้าให้เขา
อ๋อ
แต่โดยส่วนใหญ่พอผมได้เจอสินค้าลองสมัครลองซื้อมาบริโภคแล้วก็ลองขายมันไม่ค่อยตอบโจทย์มันไม่สามารถเคลื่อนได้ด้วยตัวของมันเองมันค่อนข้างยากในการที่เราจะขายสินค้าของเขาก็โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนใจ
อ๋อ
จนมีครั้งหนึ่งที่
ครับ
คนที่เขาทำงานอยู่สสจเขามีหน้าที่ดูแลร้านผม
ครับ
เขาก็มาชวนอีกผมก็ว่าอ้าวก็แค่สมัครไม่ได้สนใจอะไรมาก
อ๋อ ครับ
ก็สมัครแล้วเขาก็พาไปฟังแต่อันนั้นเป็นของค่ายอื่นผมก็เลยเริ่มเอะใจว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถที่จะทำให้คนเติบโต มีรายได้มหาศาลได้โดยที่ลงทุนนิดเดียวแล้วทำไมเราต้องปิดกั้นมาตั้งนาน เราไปมัวลงทุนขยายสาขาซึ่งแต่ละสาขาลงทุนประมาณ3 ล้าน
โอ
เรามาเก็บหลักร้อยแต่ธุรกิจเครือข่ายเขาลงทุนหลักร้อยแล้วเขามาได้เป็นหลักล้าน
้
ซึ่งมันก็เลยมีความรู้สึกเริ่มเปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายมากขึ้นแต่ธุรกิจเครือข่ายอันนั้นผมไปมองดูแล้วโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คนให้ประสบความสำเร็จมันยากครับ
ครับ อ๋อ
จนผมมา search ดูในอินเทอร์เน็ตว่ามันมีธุรกิจเครือข่ายอะไรดีๆบ้าง
ครับ ครับ
เปิดไปก็เจอหลายค่ายชื่อไทยๆบ้างชื่อแบบออกแนวขนมมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมด
อ๋อ
แต่มาเจอนี้ Success More
อย่าง พระราม 8อะไรพวกนี้ใช่ไหม
อะไรก็พระราม ใกล้ๆกันนะฮะ บุญนั่นบุญนี่อะไรผมก็เปิดดูจะมีอยู่ค่ายหนึ่งบอก Successmore ชื่อฝรั่งบริษัทฝรั่งหรือเปล่าก็ลองได้ดูหน้าตาคนไทยที่ไหนและที่สำคัญ
อ๋อ พอเข้าไป search ดูปรากฏว่าเป็นหน้าตายังไง
หน้าตาหล่อๆสองท่าน
อ๋อ พูด พูดจาแบบนี้จึงประสบความสำเร็จที่นี่ไง
พอเปิดดูแล้วก็เห็นตอนนั้นเปิดมาได้ประมาณปีกว่าๆก็
ครับ
ผมก็ยังคิดอยู่เฮ้ยก็คงอีกแล้ว ก็เหมือนกับที่อื่นเนี่ยเปิดมาสักพักก็ปิด
อ่า อ่าอ่า
แต่พอมาดูแผนการตลาดผมก็ตกใจว่าขนลุกแล้วว่าเฮ้ยยังมีแผนการตลาดแบบนี้ด้วยเหรอที่ upline ต้องเหวี่ยงคนลงมาช่วยผมไม่เคยเจอ
อ่าอ่า อ่า
พอเจอแผนการตลาดนี้ก็เลยเอ๊ะ
ครับ
สมัคร300เองอะไม่มีอะไรเสียหาย
อ่าอ่า อ่า
เลี้ยงเราเพื่อนมากกว่าอีก
ครับ
บางคนเล่นหวยมากกว่านี้ตั้งเยอะแยะ
อ่าอ่า
ก็นี่ได้ประกันตั้งแสนหนึ่งตายไปก็ยังมีประโยชน์
อ่า พอรู้ว่าได้ประกันนี้ตอนนั้นคิดใช้สิทธิ์ทันทีเลยไหม
ยังถ้าคิดจะสมัครครับ
อ๋อ ไม่ได้คิดเอาสิทธิ์ตรงนั้น
ยังนะยัง
นึกว่าเอากำไรสูงสุดก็คือสมัครปุ๊บใช้สิทธิ์เลย
ไปแล้วไม่ยังนะ
ใช่เลย แล้วมองเห็นอะไรต่อ
ก็เลยดูว่ามันมีสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง
อ่าอ่า
ก็ยังเริ่มงงเอ๊ะบริษัทเปิดมาแค่ปีกว่าๆมีรัชดามีประมาณตอนนั้นมีประมาณ 6-7 สาขาแล้วเอ๊ะทำไมขยายสาขาเร็วแล้วพอดีมีสาขาอยู่ที่อยุธยา
อ่าอ่า อ่า ครับ
ผมมีร้านอยู่ที่อยุธยาด้วยก็เลย ตั้งใจไว้ว่าเอ๊ะระหว่างรัชดากับอยุธยาไปไหนดีอยุธยา รถไม่ติดต้องไปอยู่แล้วรัชดารถติดแล้วมาไม่รู้บริษัทอยู่ตรงไหนก็ยังไม่แน่ใจก็เลยตัดสินใจไปอยุธยา
อ่าอ่า อ๋อเดี๋ยวนะก่อน ตอนเข้ามาดูเนี่ยเราก็รายได้ดีอยู่แล้วนี่มีร้านขายยา13สาขาเนี่ย มันตัดสินใจทุ่มตอนไหน
คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดที่จะทุ่มก็คือคิดว่าธุรกิจเครือข่ายหรือสินค้าของ
ครับ
Successmore ซึ่งดูแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถที่จะมาต่อยอดกับธุรกิจร้านยาได้
ครับ
คิดในระดับนั้น
อืมอืม
ก็คิดเพียงแค่ถ้าซื้อสินค้ามาขายถ้ามันตอบโจทย์ด้วยได้ด้วยก็โอเค300แล้วที่สำคัญปิด X ก็แค่10,000 กว่าบาทคือไม่ซีเรียสเพราะ
อ่า ครับ
เดือนหนึ่งผมซื้อสินค้ายาซื้อมันซื้อเยอะอยู่แล้ว
อ่าอ่า
แล้วก็จะเอาลองมากินดูบ้างว่ามันเป็นยังไงดีไม่ดีแค่ไหนเพราะหลายค่ายก็ลองกินมาหมดแล้ว
อ่า ตอนแรกเข้ามาเพราะเห็นแผนการตลาดดีเนี่ยจากที่คลุกคลีเห็นความดีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ก็จากได้เข้ามาคลุกคลี จากเข้างาน The Success ครั้งที่3ครั้งนั้นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าเอ้ย
ครับ
Successmore น่าทำมากๆเพราะว่าผมเจอคน2คนที่ยืนอยู่เวที
อืม ครับ
ผู้นำ2คนคนนี้ทำไมเขาไม่เหนื่อยเลยเขาอยู่ได้ถึง2วันไอ้เรานั่งพักเดียวก็อยากจะออกแล้ว
อืม อ่า
แต่ผมเห็นว่าผู้นำระดับนี้ ซึ่งสามารถอยู่ได้แค่2วันแล้วใช้พลังขนาดนี้ผมยังไม่เคยเจอ
ครับ อืม
ค่ายไหนที่เขาเคยชวนผมไปฟังแล้วมีแต่คุยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องความร่ำรวยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้รวยแล้วก็นั่งหาวอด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 แต่ที่นี่คือ
ครับ อ่า มันทำยังไงพอหาวอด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 เนี่ย
คือหาวบ่อยๆอะครับ
อ๋อ เออ
คือประเภทถ้าถึงสามหาวก็หลับเลยอะครับ
เออ ถ้าหนังจีนสามหาวนี่จะโดนตบปากเลยนะ
ผมแค่สองครับยังไม่ถึง
อ่า
แล้วพอมาเจอค่ายนี้เห็นจะมีไฮไฟมีแบบทุกคนแบบเอ้ย เป็นกันเองแล้วทุกคนมีความรู้สึกว่าเอ้ยองค์กรที่นี่ทำไมเขาแบบรักกัน
อ่าอ่า
เวลาไปทานข้าวบางคน โดนเบียดนิดเบียดหน่อยบอกเอ้ยไม่เป็นไรเรา Successmore เหมือนกัน ซึ่ง
อ๋อ
ไปที่อื่นบางครั้งที่ชนไหล่นิดมองหน้าจ้องจะตบกันแล้ว แต่ที่นี่ผม
ชนไหลปุ๊บมึงมองหน้ากูเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามึงไม่มองกูมึงจะรู้ว่ากูมองมึงเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
โต้กันไปมา
แต่พอมาเจอ
แต่ที่นี่ไม่
ที่นี่ไม่ทำไมเอ้ยผมเอ้ยที่นี่เขาน่ารักเนี่ยแต่ละคนคือแบบเป็นกันเอง ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุยกับแฟนว่าเฮ้ยที่นี่น่าสนใจว่ะก็แค่เราลองมาศึกษาเรียนรู้ดูว่า
เออ เออ เวลาคุยกับแฟนนี่คุยโทนอารมณ์ประมาณไหน
ก็เขาก็มาด้วยครับเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันก็คือต่างคนต่างกลับไปคิดว่าเฮ้ยเอาไงดีเราแค่เปิดใจลองดูกับธุรกิจใหม่ๆ
อ๋อ อ่า
ธุรกิจเราร้านยาเราก็ทำประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
แต่ข้อเสียของร้านยาคือเราต้องเฝ้าอยู่ฮะ
อ่า
ผมไม่อยากที่จะนั่งอยู่กับเคาน์เตอร์เหมือนอาเจกอาแปะที่วันวันๆก็จ่ายยางอกๆแงกๆอย่างนั้นผมไม่อยากจะมีชีวิตอย่างนั้น
โอ้ อืม ทุกวันนี้ร้านยายัง13สาขาครบถ้วน
ตอนนี้เหลือ 12 ครับ พอมาทำ Successmore ได้ปีก็ลดลงไปเหลือ 12 สาขาครับผม
อ๋อค่อยๆลดนะค่อยๆลด
ค่อยๆลดว่าพอค่อยๆลดทางนู้นรายได้ทางนี้ก็ค่อยๆเพิ่มครับ
แล้วตอนนี้ที่ Successmore นี่เป็นตำแหน่งอะไรแล้วครับ
ตำแหน่ง Ruby ครับผม
อ๋อ Ruby นี่รายได้เดือนล่าสุดนี่เท่าไหร่
พีคสุดอยู่ที่120,000ครับผม
120,000ต่อเดือนนะ
ต่อเดือนครับ
ยอดเยี่ยมแน่นอนว่าพอฟังปุ๊บเฮ้ยใหม่นี่ เป็นนักธุรกิจที่มีเงินอยู่แล้วนี่มาทำ Successmore มันก็ง่ายสิ
อืม
ลองมาเป็นฉันดูซิจะเป็น Ruby ได้ไหม
ใช่ จริงๆแล้ว
ไม่เจออุปสรรคไหม
ตอนแรกเข้ามาในช่วงแรกก็มีความรู้สึกเอ้ยปิด X
อ่า
แป๊บเดียวก็หมดมันขายง่าย
ครับ อืม
พอมา ก็ใช้ชื่อแม่ซื้ออีกเพราะไม่มีชื่อใครซื้อแล้วชื่อตัวเองซื้อได้ครั้งเดียว
อ่า
ก็อยากได้อีกอ่ะก็ของมันหมดอ่ะก็เอาแม่มาเอาพี่สาวมาเอาชื่อมาซื้อหมดอีกอ่ะก็เริ่มคิดเราจะเอาชื่อใครซื้ออีกวะเนี่ย
อ๋อ อ่า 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 อ่า
ก็เลยว่าเอ้ยก็เลยลองเข้ามาเรียนรู้มาศึกษาแผนดูว่าเป็นยังไงยังไงยังไงพอศึกษาแผนเอ้ยเราต้องสปอนเซอร์คนนี่ว่า
อ๋อ
แต่ด้วยความ
ความหมายก็คือเอาชื่อมาไม่ใช่วิธีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
ใช่ครับเพราะว่าในอาชีพของผมคือผมเป็น
ครับ
ร้านยามันก็จะใช้เงินซื้อมามากกว่า
ซื้อมา
คือการที่จะให้เถ้าแก่ร้านยา 13 สาขาเที่ยวไปหาผู้คน
อ่า
มันไม่ค่อยใช่อยู่แล้ว
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเพราะว่าผมนั่งอยู่เก้าอี้ ก็จะมีเซลล์มาหาผมตลอดอยู่แล้วมีแต่คนอยากจะเข้าเจอผมผมไม่จำเป็นจะต้องไปหาใครเลย
อ่า แล้ว
แต่พอมาเจอ
เข้าใจเครือข่ายว่าเป็นยังไงนะ
คือพอเริ่มเข้าใจเครือข่ายว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
อ่าอ่า
ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จตรงนี้ซึ่งเรามองเห็นแล้วว่ามันมีคนได้หลักล้านจริง
อ่า
ซึ่งวิธีการทำของเขาเขาก็บอกแล้วก็ออกสปอนเซอร์คนไอ้เราไปใช้ชื่อญาติมาเดี๋ยวญาติก็หมด
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนใหม่
เรียนไหมอ่า ครับ
ตอนนั้นก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราต้องออกสปอนเซอร์ผู้คนลองแนะนำผู้คน
อ่าอ่า อืม
แต่ไปก็คือด้วยเรามันโอเคดูโปรไฟล์ร้านยาทุกคนเชื่อถือแต่ไอ้ตัวเราเองกลับไม่ค่อยกล้า
อ่า
เพราะมีความรู้สึกเฮ้ยเราต้องไปง้อคนอื่นทำไมทั้ง
มันมีหัวโขนอยู่ มีแต่เซลล์มา
ใหญ่ ใหญ่กว่าหัวโขนอีกมั้งฮะ <laughs> มันก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันใช่เราเหรอ
อ่าอ่า
ทำให้ธุรกิจตรงนี้ผมไปได้ค่อนข้างช้านิดนึง
อ่าอ่า
แต่ในสตาร์ทเริ่มแรกโอเคมันจะดูเหมือนไวแต่พอไปผมทำได้4 เดือนผมขึ้นแพลตินัมจากแพลตินัมก็แพลตินัมยาวมาเลยฮะ
ยาวกี่เดือนกี่เดือน
อยู่ยัน 10 เดือนแล้วเดือนที่11ผมจะขึ้น Pearl ฮะ
โอ้ เรียกว่าเป็นแพลตินัมด้วยมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
คล้ายๆกับเรียนรามนะฮะวิชาไหนไม่เข้าใจก็ลงซ้ำลงซ้ำลงซ้ำจนเข้าใจ
ลงซ้ำลงซ้ำ เป็นแพลตินัม
เข้าใจถึงได้จบ
เรียกว่าทุกวันนี้สอนคนปั้นคนเป็นแพลตินัมเป็นเรื่องง่ายสำหรับใหม่มาก
ก็
นะ
ไม่ถึงกับง่ายนักเพราะว่าด้วยความเป็นคนนะฮะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
หมายถึงว่าเรายืนยันว่าเราเป็นคน
ใช่ครับ
นะ
คล้ายๆกัน
ไม่
ครับ
ที่บอกว่าช่วงแรกปรับจากตั้งรับเป็นออกไปสปอนเซอร์คนเนี่ยมันต่อสู้กับความรู้สึกเนี่ยต่อสู้นานไหม
ก็ทุกวันนี้ก็ยังเจอมีแต่คนบอกว่าจะทำไปถึงไหน
อืมอืม
ลูกก็มีคนเดียวจะทำไปเพื่ออะไรไม่รู้จักพอมั้งเหรอ
อ่า อ่า แล้วใหม่ตอบว่า
บอกว่าก็ผมอยากจะพอไงผมอยากจะพักไงผมก็เลยต้องมาทำตรงนี้แต่ผมรู้ว่าตรงนั้นผมพักแล้วผมพอไม่ได้
นี่ ตอบเป็นตอบเป็น นี่ถ้าภรรยานั่งอยู่ด้วยตอนตอบแบบนี้กับผู้มุ่งหวังนี่กลับไปให้รางวัลแน่นอน
แน่นอนนะได้
อ่าครับ
อย่างน้อยก็ดอกสองดอก หมายถึงว่าดอกไม้นะดอกไม้
ทำให้ผู้ชมเกือบเข้าใจผิด ใหม่แล้วทำไงถึงเอาชนะความรู้สึกแล้วออกไปหาผู้มุ่งหวังได้อย่างต่อเนื่องครับ
ก็ ช่วงหลังมาผมก็เริ่มเข้าเรียนรู้มากขึ้นเจอคุณเทนเจอหนูเล็กเจอคุณพัฒน์เขาก็แนะนำผมว่าพี่ต้องทำอย่างนั้นพี่ต้องทำอย่างนี้แล้วผมก็พยายาม
อ่า อ่า อืม
ฟังจากระดับ Blue Diamond Black Diamond Crown Diamond ที่เขาขึ้นมาพูดว่าเพราะอะไรเขาถึงไปตรงนั้นทุกคนโฟกัสที่เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายกันอย่างเดียว
อ่าอ่า อ๋อ
ผมถ้าผมไม่โฟกัสที่เป้าหมายผมคิดว่าผมมีตังค์อยู่แล้วผมสำเร็จอยู่แล้วการที่จะให้ผมออกไปหาใครมันก็ยังทำให้ผมไม่อยากจะไปเพราะผมมีความรู้สึกผมอยู่ในพื้นที่ของความสบายมากเกินไป
อ่าอ่า อ่า
แต่เอ้ยถ้าเกิดเป้าหมายเราตรงนั้นน่ะเราตัดตรงนั้นไปซะแล้วเราจะไปให้ได้ในเป้าหมายตรงนั้นมันต้องได้แล้ว
อ่าอ่า
ท่องอยู่ในหัวใจของตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องสำเร็จเราต้องสำเร็จ
ต้องสำเร็จ
เราคิดอย่างเดียวว่า เราจะสำเร็จได้ด้วยวิธีไหนเราจะไม่คิดว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จวะเพราะถ้าเกิดผมคิดว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าคำตอบมันมาบอกไม่สำเร็จล่ะผมก็เลิก
อ่า
แต่ถ้าผมคิดว่าจะทำยังไงให้ผมสำเร็จนั่นคือผมหาวิธีแล้วครับ
อืม นี่ ยอดเยี่ยมนั่นนี่ตัวใหม่เปิดใจเรียนรู้ แล้วก็เกาะติดเป้าหมายพร้อมกับเชื่อว่าสำเร็จแน่นอน
ใช่ครับผมต้องสำเร็จแน่นอนถึงจะมีปัญหาอุปสรรคทั้งที่บางครั้งกลับบ้านไปดึกๆดื่นๆแฟนก็บอก
ใช้ความเชื่อตรงนี้ อ่า
เลิกเถอะมันเหนื่อยเกินไปลำบาก
หมายถึงเลิกธุรกิจใช่ไหมเลิกธุรกิจ
เขาพูดบอกว่าอยากให้เลิก Successmore บอกว่าเลิกเถอะมันเหนื่อยขนาดนี้เธอจะทำไปเพื่ออะไร
อ่า อ่าแล้วใหม่ตอบว่าตอบเขาว่า
นี่ก็มี เงียบๆไปก่อน
ตอบเขาเงียบๆก่อนหรือว่าตัวเรา
เราอะเงียบๆไปก่อน
อ๋อ ตัวใหม่เงียบๆโอ้
ปล่อยให้เรา
แล้วก็
พูดไปเต็มที่พูดไปเต็มที่สักพักบอก เฮ้ยถ้าเกิดเป้าหมายมันได้อย่างนั้นจริงล่ะ
ครับ
คนอื่นเขา3 ปี 4 ปีเขาได้หลักล้านกันหมดแล้วแล้วถ้าเกิดเราทำแล้วถึงหลักล้านล่ะมันเหลือเวลาอีก
อ่า
ตอนนี้ทำมา2 ปีเหลืออีก3 ปีเท่านั้นน่ะเราทำร้านยามา10 กว่าปี
อ่า
ยังไม่เคยถึงแตะถึงหลักล้าน
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดทำที่นี่เหลืออีก3 ปีแล้วมันแตะหลักล้านมันก็ยังคุ้มนะเขาก็บอกเอองั้นเธอก็ทำไป
แล้วก็ ช่วงแรกๆธุรกิจไม่ค่อยดีนี่เขาถามคำถามไหมเป็นไงธุรกิจของเธอของแก อย่างนี้ป่ะ
ยังไม่ได้ถามแล้วก็คือต่างคนต่างมีความรู้สึกเอ้ยคือเขาได้มาเห็นบรรยากาศเพราะว่าธุรกิจตรงนี้ถ้าผมเข้ามาเพียงคนเดียวเขาไม่มาเห็นเขาก็จะไม่เชื่อ
อ่าอ่า
แต่นี่เขาได้มาเห็นมาสัมผัสด้วยว่าที่นี่เป็นยังไงยังไงแล้วเขาเห็นความอบอุ่นใน
อ่า อ่า
Successmore เขาก็
เดี๋ยวใหม่ลองวัดระดับความก้าวหน้านะ
ครับผม
ช่วงแรกๆไม่ค่อยดีเนี่ยเขาจะถามว่าธุรกิจของแกเป็นไง พอดีขึ้นหน่อยเขาจะใช้คำว่าธุรกิจของเราเป็นยังไงเพื่อใหม่มีกำลังใจ พอดีขึ้นมากๆเขาจะมาเป็นไงธุรกิจของกูเป็นไงบ้าง
เขาก็บอก ก็เดิมทีทำร้านขายยาก็
อ่า
ตอนนั้นก็แยกกันคนละร้านให้เขาร้านหนึ่งแล้วผมมาทำร้านหนึ่ง
อ่า
เขาก็บอกเธอไปดูแลร้านนู้นแล้วกันเพราะยอดตอนแรกมันยังไม่ดี
อ๋อ
พอผมขยายมาถึง13 สาขาเขามีสาขาเดียวของผม12
โอ้เรา12เลย
แล้วตอนนั้นพอดีช่วงทำบ้านเขาบอกเธอดูแลเรื่องปลูกบ้านไปร้านยาฉันคุมเองทั้งหมด
ว้าว ยินดีด้วยได้ภรรยาที่ฉลาดมาก หาเก่งมากเลยใหม่
ทุกวันนี้ผมก็ยังเสียวๆอยู่ขึ้นไดมอนด์เมื่อไหร่ก็คงเป็นธุรกิจของเขา
อ่า แต่อย่าเอาเป็นเหตุทำให้ไม่ขึ้นไดมอนด์นะใหม่
ก็ไม่แน่นอนครับ
เสี่ยงไปเลย
เป้าหมายผมยังชัดเจนครับ
เยี่ยมมากไปทำอะไรมาหน้าตาถึงเนียนขึ้นเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นี่จำได้ ไปเกาหลีมาเปล่า
ไม่ค่อยคันนะไม่ได้เกา ก็ ทานสินค้าของ Successmore เริ่มต้นจากตัวด้วยไฟโตวีพอมันเริ่มถ่ายดีแล้วประมาณอาทิตย์มีคนทักว่าทำไมหน้าใสขึ้นเราก็เลยเอะใจเฮ้ยสินค้ามันดีจริงเหรอก็เริ่มทยอยตัวอื่น
ครับ
ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน
ครับ
ทุกวันนี้มีแต่คนทักว่าเอ้ยหน้าตาไม่เหมือนตอนวัยรุ่นวัยรุ่นดูแก่กว่าตอนนี้อีก
สุดยอดเลย เยี่ยมมากนะ แล้วใหม่ช่วงนี้เดือนหนึ่งกินประมาณกี่ตัวได้ของ Successmore
เช้ามาถ้าทางบ้านก็เกือบ500อะฮะ ตั้งแต่สเต็มเซลล์คอลลาเจน น้ำว่าน SOD ทาเก็ตนูติก้าก่อนนอนมีสแควร์หน่อยหนึ่ง
แล้วสแควร์นี่ให้ภรรยาทานพริกไหม หรือเรากินแทนภรรยาด้วยผมพี่เสียสละสแควร์คลิกพี่เหมาให้เลย
พอดีก่อนที่ผมจะทานสแควร์ผมเห็นกล่องพริกวางอยู่นะ
อ๋อ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าไม่กินสแควร์เสร็จจะสู้กันไม่ไหว
โอ้ เยี่ยม แต่ไม่มีอาการเพลียเลยนะ
อ๋อผมก็ กินตัว ออริสมีนเสริมเข้าไปอีกนะเพราะว่า
โอ้โห นี่เคล็ดลับ
มี upline หลายคนบอกว่ากินออริสมีนในช่วงแรกเกิดปัญหาหมดเลย
อ่า
เขาบอกเช้าๆมาพลิกตัวความส่งเดชไม่ได้ ผมก็เอาไปลองมั่งไอ้เจ้ามันสุดยอด
อย่างนี้เลยนะ เมื่อก่อนเคยเป็น เลขหนึ่งไทยเดี๋ยวนี้เป็นเลขหนึ่งอาราบิกเลยนะ เป็นงั้นไหม
แบบ สุดยอดนะฮะ
เอาใหม่ให้กำลังใจคนที่กำลังลังเลสงสัยว่าฉันจะสำเร็จที่นี่ไหมเนี่ย
คือเพื่อนๆครับ ผมมั่นใจทุกๆคนมีศักยภาพในตัวของตัวเองทั้งหมดเพียงแต่ว่า คุณโฟกัสและมุ่งมั่นกับเป้าหมายตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ผมพยายามฟังซีดีฟัง YouTube ของคนที่ให้กำลังใจคนที่เขาประสบความสำเร็จ ฟังใน YouTube ไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลยผมก็ได้ มีความรู้สึกว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จข้อที่หนึ่งเขาไม่เอาเรื่องลบๆเข้ามาหาตัวเอง เขาพยายามคิดบวกอย่างเดียวและที่สำคัญเขาพยายามคิดหาวิธีที่จะไปสู่จุดหมายของเขาอย่างไร เขาคิดหาวิธีเมื่อเขาคิดหาวิธีปัญหาอย่างอื่นมาเจอปัญหาอย่างอื่นเขาจะคัดออกแล้วคิดหาวิธีเท่านั้นเมื่อคนเรามุ่งมั่นแล้วคิดที่จะหาวิธีไปอ่ะมันไปได้แน่นอนผมเชื่อมั่นว่าถ้าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยถ้าต้องการสำเร็จแล้วคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้สำเร็จคิดอยู่เท่านี้แล้วลงมือทำตามที่เราคิดผมมั่นใจว่าทุกคนสำเร็จได้แน่นอนครับผม
ผมไม่คุณใหม่นะครั
ขอบคุณนะครับ
บใหม่ด้านนี้นะครับใหม่